สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ เห็นแอนบอกว่าใครมาช่องใหญ่มาช่องใหญ่มานะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าช่องใหญ่เป็นใครนะคะ FC
อ๋อมาเรียบร้อยแล้วปิดจ็อบล็อก3เรียบร้อย
โอ
พอดีมันขาด
้ผู้ใหญ่ใจดีนั่นเองสวัสดีค่ะแม่นก โอ้โหสวยขึ้นตั้งเยอะเลยแข็งแรง
ขอบคุณค่ะ
แข็งแรงขึ้นเยอะเลย
จ้าจ้าจ้า
แม่ ไปนู่นป้า
ไปก็จอดไว้นี่แหละรถเนี่ย
ถือโล่ไปด้วย
โอ้
โอ้ถือโล่ไปด้วยไหนขอดู
พี่สมรสวัสดีค่ะ
เอาโล่ทองแม่ลงด้วย
โอ้
โอ้ย
โล่
เรายังไม่ได้จับเลยนะเขาได้จับแล้ว
จับอะไรเหรอ
เขามีโล่
เขามีโล่
เรายังไม่ถึงโล่เลย
โอ้โหแม่ดายังไม่ถึงครึ่งเลย
โอ้พี่น้อง
ไม่ต้องน้อยใจวันหนึ่งก็ต้องเป็นของเรา
โอ้ยร้องไห้
ทุกอย่างต้องเดินต่อไป
ร้องไห้ไว้รอก่อนนี่มันอยู่ไกล
เมื่อเช้านี้เขาว่าไม่มารับร้องไห้เลยขึ้นไลฟ์
โอ้ <laughs> ยายสมอนน่ะ
เขาบอกว่าไม่ไปหรอกแม่เขาว่า
มาแล้วมาแล้วอันนี้ยังไม่ได้แกะเลยเนี่ย
ยัง
ยังไม่ได้แกะเลยสดๆร้อนๆ
โอ้ยแก่แล้วแต่ว่าหมายถึงว่าเอาไปให้ลุง
โอ้โห อันนี้คืออะไรคะ
โล YouTube
โอ้
เอาไปให้คุณลุง
เอามาเซอร์ไพรส์คุณลุง
เอามาให้คุณลุง เซ็นให้กับคุณ
เอาดูหน่อยค่ะ
อ๋
ป้าไป
โล่เดี๋ยวแม่นกถือโล่ทอง
อ
เอา
อุ้ย
ตาเดิน
ขอจับหน่อยพี่สมร
เสือก็อยู่ในนั้นแหละ
ได้
เผื่อจะได้บ้างนะคะขอให้มาเร็วๆเดิ้
เสืออยู่ที่ร้านกาแฟ โอ อะไรขอให้มาเร็วๆเนอะยายสมอนมาก่อนเราอีก
นแสน sub แสน sub ขอให้มาเร็วๆเด้อ
อ่ะ
ไป
ไป
ไปไปไปเดี๋ยวเราไปไปไม่ได้
ไป
เร็วเร็ว
สวัสดีค่ะ
รีบมาดูเร็ว ช่องใหญ่มาช่องใหญ่มา
สวัสดีค่ะภาษา แม่นกก็เดินได้แล้วค่ะ
เดินได้แข็งแรงแล้ว
บอกแล้วฉลององค์ปู่ปีนี้ต้องวิ่งรอบองค์ปู่
ค่ะ
เอาบอกแล้วกับชิดไง
เออ
ถ้ามารอบนี้แม่นกจะ เดินได้
ไปวิ่งเลยพี่ไปวิ่งเลย
เพราะว่า
ยังวิ่งไม่ได้
แม่นก
เราบอกป้าแล้วว่าไปรับ
ตอนนี้ต้องอีกนิดนึง
เราจะไปดูวินาทียายสมอนเจอลุงช่าง
อ๋อต้องอีกนิดนึง ไป
ลุงช่างจะทำยังไง ไป
ลุงช่างจะ
ช่างจะทำ
ตกใจหรือว่าทำยังไง <laughs> ลุงช่างสะดุ้งหรือเปล่า
ใครให้มา จังแก้ให้เอ็งจังสะดับ
โอ้โหดอกไม้ของเราสวยมากเลยนะคะ FC
ยายสมอนเดินไม่รอแม่เลยยายสมอนนี่
เดี๋ยวแวะไปดูดอกไม้ก่อนนะคะ
เจ้าตื่นเต้นกว่ายาย
โอ้
กันนะเนี่ย
สวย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  ลมพัดเย็นเย็น เราเดินลัดไปทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวเรา
ลุงช่องใหญ่มา ช่องใหญ่มาเนี่ย ช่องใหญ่มา
ลุงบอกว่าขนหัวลุกเลย
มินใครมาลูกใครมา
โอ้โหทำไมแอดมินน้อยรู้จักล่ะวิ่งเข้าไปรับเลย
โอ้ยเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
โอ้ยรู้จักเขาหรือเปล่านะวิ่งไปกอดเขาน่ะ
มินน้อยรู้จักหรือเปล่า
ครับ
คนรู้จักที่ทอดเนาะมันจะไม่รู้จักแน่
เออ
ไม่เขาตั้งใจจะวิ่งมากอดคอย
โอ้ยยายมาได้ตาที่หนูแดงมาเลย
อืม ไปมันไม่ของข่อยนะไม่ข่อยเห็นยัง ข่อยต้องการเงินล้านตอนนี้นะ
<laughs>
ที่ใส่เงินล้าน
นี่นะฮะยายสมอนเจอลุงช่าง
อันนี้หัวล้าน โอ้ได้ช่องใหญ่แล้วเหรอ
ไปใกล้ๆไปใกล้ๆแม่
เพิ่นย่านยายมาไปหาเพิ่นเพิ่นห้องหาสาว
โอ้ได้ช่องใหญ่แล้วเหรอ
ยายสมอนไปใกล้ๆไปใกล้ๆ
ขอกี่เดือนแล้วถึงได้เนี่ย
อ๋อ2 อาทิตย์เองคุณลุง
อ๋อ2 อาทิตย์
ค่ะ
คนติดตามเท่าไหร่
โอ้มาให้เซ็นถึงที่นาเลยจาก
170,000 แล้วเหรอ
โอ้โหไวจังเลย
สุรินทร์ เดินทางมาให้ลุงเซ็นถึงที่นาเลย
เดี๋ยวค่อยเส้นปากกาเส้นไม่ได้
บอก ยายไม่รู้
เสือเอ้ยทำไมไม่บอกว่าเอาปากกาอะไรมาให้เซ็น
โอ้โห
กาเคมีเส้นข้างหลังก็ได้ ข้างหน้าก็เอาไปโชว์ เอาดีใจด้วยทำไมไม่เอาโล่ทองอ่ะ
แต่มันต้องการเรียน
เออก็รอร้านเขาเอา
โอ้ยคุณลุงแล้วตอนไหนมันจะได้อ่ะ
คงไม่เกินชาตินี้หรอก
เฮ้ยอยากได้อยากได้
ว่าสงสัยจะได้อยู่แต่ยาย
แสนซับนะอยากได
อันนี้ไม่ได้หรอกประมาณ 500,000ก็มีคนอันซับแล้ว
้อยากได้
โอ้ยอันนี้ก็ให้มันผ่านไปก่อนเงินเดือน3 เดือนก็ไม่ได้
ประมาณ500,000นี่ก็มีคน อันนี้แล้วหมดรายงานแล้ว
มาพี่สมรถือให้จะได้ไม่บังหน้าตัวเอง
สร้างช่องใหม่อีก ระวังนะเป็นช่องใหญ่เขาจะอันซับนะ
ยายสมอนอย่างนี้
มาถือให้แม่ดาถือให้จะได้ไม่บังหน้าตัวเอง
ใช่ป่ะ เขาจะกด report นะเพราะชอบไปดูดคลิปคนอื่นเขาน่ะ
เออเอาแล้วมาถึงโดนเลยพี่น้อง
ใครดูดยายไม่เคยดูดเด้อ ยายไม่เคยดูดเด้อคุณลุง
ใครบอกใครบอก
ด่าไผกับบ่เคยด่าเด้อ
ใคร
นะ
เอาช็อตทุกวันเลย
เป็นช่องใหญ่แล้วก็อย่าไปดูดคลิปเขานะ
ยายไม่เคยดูดเลยค่ะคุณลุง
ใช้ความสามารถของตัวเองเด้อ คร
เอัอ
บ ทำความสามารถตัวเองก็พอ ตอนนี้นั่งกินข้าวก็มีคนดูเป็นร้อยนี่ ใช่ป่ะกินข้าวกับยายคนดูเป็นร้อยเลย
โอ้เขาช่องใหญ่แล้วไง
ช่างดำนี่ทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตคนดู50
ดีใจกับยายอยู่ว่า
โอ้ดีใจดีใจดีใจโอ้ดีใจจนสั่นเลยหัวขนหัวลุกเลยตอนนี้
3 วันก็ไม่ได้200 คนติดตามนะ
เดี๋ยวพี่นวัดมาเดี๋ยวพี่นวัดมา
สามมือกับอะไร 200
เสือโทรยังโทรบอกพี่นวัดยังมาด่วนเลยพี่นวัดอ่ะ
เอารู้แล้วคุณลุง
เหรอ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ
ไม่เคยต้องแอดมินน้อยนะรู้งาน
โอ้กี่เจอช่องใหญ่ต้องเป็น
เออ
เออ
เองคุยเลงนู่นน่ะ
ก็หนูหายเกิดมาเลยเรื่องห้าอะไรช่องใหญ่
แต่เรื่องเลงหน่อยบันเดอร์ตัว พาแม่นกมานะคะ
มานี่
FC ขอบคุณแม่ดานะคะ โอ้ย ขอบคุณมากลุงขอบคุณมาก
เอาอะไรครับ
ยังลูกยังขอบคุณหลายๆอาจจะกอดแทนให้
พ่อนะแม่เด้อ
แข็งแรงแล้ว บอกแล้วปีนี้ต้องเดิน ไม่เดินไม่ได้ เดี๋ยว
ชิด
อ่าเธอรู้ไหมว่า
ชิด คนเฮ็ดงานนี่บ่ปากบ่ติงเห็นบ่นี่คนเฮ็ดงานนี่
ไม่ให้เดิน มันยังไม่ถึงขั้น
เนาะคนนั่งอยู่ซื่อๆล่ะ
เดี๋ยวขอแค่นี้
โอ้โหมินน้อยได้โล่เอามาให้คุณลุงแล้ว โอ้โห
ปีกว่านะกว่าจะได้
โอ้โห ฮะ โอ้ โยนมาทางนี้เด้อทางนี้สิฮับเด้อ
เอานี่ช่องอะไรนี่ชื่ออะไรชื่อช่อง
เดี๋ยวพาไป
ลุงฟังหัว
อ๋อแล้วอย่างนี้เหรอ โอ้
นี่ส่องเห็นหน้าตัวเอง
ช่องป้าแตน Channel
เออ
โอ้วันนี้ทำไมตัวเล็กลงเนี่ย
นี่ไง ป้าแตน Channel
นั่นแหละดีแล้ว
แสน subscribe เฟอร์อะไรนี่อ่านว่าไงอ่านว่าไงเอา
โอ้ยอยากได้อยากได้อยากได้
อ่านว่าไง for อะไร for อะไร
ภาษาไทยเราก็อ่านบ่ออกให้เราอ่านภาษา
for passing for passing คืออะไร 100,000 เท่าไหร่
เขามัดผ้าสวยมากเลยนะคะ
subscribe
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ทางด้านหน้าจะเป็นเหลืองขาวค่ะ
มาเยอะเลย
โอ้ค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ตำจนกว่าจะได้โล่อันนี้นะ
นี่นะคะ ทางด้านข้างจะเป็นฟ้าขาวนะคะ สวยค่ะ
โอ้ตามลูกอุ้ยเดี๋ยวโดนลูกไวเมตร
ฟ้าขาว ส่วนทางนี้ก็จะเป็นสีทองนะคะ จับกีบสวยมากเลย สวยสวยสวยค่ะ
สวยมั้งคะ
สวยค่ะ นี่สวยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวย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 ค่ะ ยิ่งมองมาทางด้านนี้ก็ยิ่งสวยนะคะ บรรยากาศยามแลงดีดีเนาะ นี่ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ